เรานัดร้านไว้แล้วนะคะ ว่าเราจะไปกินสุกี้จินดา อันนี้คือหม้อนี่คือมีไซส์เดียวใช่ไหมคะ เราต้องมือเบา <laughs> นี่คือน้ำจิ้มระดับแบบ อันนี้คือน้ำหวังเหลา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 จี้ หวังหวังเหลาจี bowkanyarat เย้ ไฮ ทุกคนสวัสดีค่ะวันนี้นะคะ เราจะ <coughs> ไปกินนะคะ นอกสถานที่แต่ว่าวันนี้จะบอกก่อนว่านกน้อยที่โผบินไม่อยู่นะคะ เนื่องจากว่านกน้อยโผบินเนี่ยเขาไม่รู้ว่าเราจะไปนะคะ เพราะว่าวันนี้เป็นวันหยุดความจริงอะมันเป็นวันหยุดใช่ไหมแต่ว่าเราก็ลืมดูว่ามันเป็นวันหยุดนะทุกคน เพราะฉะนั้นเรานัดร้านไว้แล้วนะคะ ว่าเราจะไปกินสุกี้จินดา เราจะไปกินสุกี้จินดานะคะ ทุกคนซึ่งสุกี้จินดาเป็นสุกี้แบบไหนคุณเพชร
เป็นหม่าล่าสายพานครับ
เป็นหม่าล่าสายพานซึ่งเราไม่เคยเจอ แต่ว่าเนี้ยคือจะเป็นหม้อส่วนตัวใช่ไหมแล้วก็อยากกินอะไรอ่ะก็หยิบ
ซึ่งโบอะไปกินไหตี่เหลาแล้วชอบมาก แล้วก็เลยหลังจากนั้นติดความเป็นหม่าล่ามาโดยตลอด
เพราะฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวเราจะไปเยือนนะคะสุกี้จินดาคือเห็นรีวิวใน TikTok เยอะมากๆ วันนี้นะคะ เรามีผู้ร่วมอุดมการณ์ประมาณสี่คนเท่านั้นนะคะ ในวันนี้ โอเคค่ะเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ร้านเลยนะ ทุกคนตอนนี้เราถึงแล้วนะคะ คือถ้าเกิดว่าใครอยากให้รถเราปลอดภัย แต่นี่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าปลอดภัยไหมแต่ว่าเนี่ยมาจอดในเนี้ยได้เนี่ยจะเป็นเหมือนอพาร์ตเมนต์อะไรสักอย่าง แต่ว่าจะเสียค่าที่จอดรถชั่วโมงละสี่สิบบาทเนี่ยค่าที่จอดรถก็จะประมาณนี้นะคะ ทุกคนโอเค ทุกคน แต่ว่าเดี๋ยวเราต้องเดินออกไป แต่ว่าก็ไม่รู้ว่าไกลไหมเราต้องเดินออกจากซอยนี้ใช่ไหม
สองร้อยสิบเมตร
สองร้อยสิบเมตรน่ะเป๊ะบอกเลยฝ่ายข้อมูลเป๊ะมากก็เดินหน่อยนะคะ ทุกคนเป็นร้านลับเป็นร้านลับที่คนถ่ายเยอะมาก อ่าทุกคนนี่คือทุกคนต้องดูดีๆนะเพราะว่าป้ายซอยอ่ะนี่จะหลบอยู่ตรงไหนเฮ้ยมองไม่เห็นนี่ป้ายซอยคือจะอยู่ตรงนี้เลย เห็นไหมสุกี้จินดาเขาเขาอยู่ตรงนี้ ถึงแล้ว ตอนนี้คือเราถึงที่ร้านกันแล้วนะคะ ทุกคน อันนี้จะเป็นน้ำซุป มีหลายซุปมากๆอุ้ยอันนี้คือหม่าล่าแบบเผ็ดลิ้นชาเลย แล้วก็อันนี้หม่าล่าเผ็ดน้อย ซุปมะเขือเทศ ซุปต้มยำ ซุปเห็ดหอม ซุปกระดูกไก่ แล้วก็ซุปกระดูกหมูนะคะ ของโบต้องเป็นหม่าล่าเผ็ดลิ้นชาอยู่แล้ว อันนี้ก็คือน้ำจิ้ม น้ำจิ้มตักไม่อั้นสามสิบบาทเท่านั้น คืออะไร
แจ้บอกให้ถ่าย
มี tie-in บอนดี้นะคะทุกคน อ่ะเป็นไง บอนดี้กินเพื่ออะไรตอนนี้กินเพื่ออะไร
ไม่รู้เลย ลืม
กินเพื่อบล็อก
กินเพื่อบล็อกทุกอย่างบล็อกให้หมด
เออใช่เพื่อบล็อกตอนนี้ก็คือจะบอกว่าถ้าเกิดว่าใครจะมานะคะ ทุกคนต้องรีบมานะทุกคนประมาณบ่ายสองคือเราอะมาคือแบบกะว่าร้านจะยังไม่เปิดเลยนะตอนมาแต่คือพอมาถึงคือมีคนแล้วทุกคนก็ถ้าเกิดว่าใครอยากจะมาก็รีบเลยนะคะ เพราะว่าร้านค่อนข้างที่น้อยนะคะ ประมาณสิบกว่าที่ได้เนาะอันนี้จะมีเป็นน้ำมันงาแล้วก็ซอสเปรี้ยว อันนี้เป็นซีอิ๊วอันนี้เป็นอะไรสุกี้
สุกี้
อ่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะกินเนื้อนะคะ เนื้อก็จะเป็นประมาณนี้ อันนี้เป็นอะไรอ่ะ กระเจี๊ยบ อ่ะใส่อย่างนี้ได้เลยนะ แล้วก็อันนี้เป็นลูกชิ้นชีส แล้วก็เอาไม้วางไว้ อ๋อ อันนี้จะเหมือนจะเป็นแฮมเนาะ นี่ผักก็จะเป็นแบบนี้ ชอบผัก อันนี้คือหม้อนี่คือมีไซส์เดียวใช่ไหมคะ เราต้องมือเบา อันนี้จะเป็นสาหร่าย
ไป
อยากกินทีเดียวอ่ะ อันนี้คือชอบมาก อันนี้เป็นฟองเต้าหู้ ขอสาม อันนี้เป็นฟองเต้าหู้นะคะ มีเครื่องใน นี่ อันนี้คือเครื่องในทุกคน นี่ อันนี้คืออะไรอ่ะ
หัวหมู
อ๋อกระเพาะหมู แม่โกรธใครปะเนี่ย เชี่ย เชี่ยโทษค่ะ หมูสไลด์ฉันชอบมาก หมูสไลด์นี่อย่างนี้ แล้วก็เนื้อ โอ๊ย เดี๋ยวกินไม่หมด ต้องใจเย็นๆนะทุกคนคุยของเยอะมากเลยอะไม่รู้จะโฟกัสอะไรดี อันนี้เป็นดอกอะไรคะเนี่ย
กวางตุ้ง
อ๋อ อันนั้นอะไรอะไอเส้นนี้อร่อยมาก อันนี้ด้วย อ่ะ ประมาณนี้เดี๋ยวกินก่อน ต้องใช้เวลาพอสมควรนะคะทุกคน แล้วมันก็ค่อนข้างถ่ายยากมาก อร่อยไหมแม่
เออ
อร่อยมากไหม
มากอร่อยที่สุด
อุ้ยผมมาคลีนมากเลยอะ
ใช่
ไหนดูหน่อย
นี่
คนของโบมันเดือดมากเลยดูดิ
โอ้ค่อยไป
อันนี้เป็นเนื้อนะคะ เฮ้ยขอชิมน้ำซุปก่อนได้ปะร้อนมาก โอ้อันนี้เผ็ดลิ้นชาเหรอ อืม น้ำซุปจะมีความกลมกล่อม รสชาติแบบกลางๆกลมกล่อม แต่ยังไม่เผ็ดนะ แต่บอกว่าไอ้ที่เผ็ดอ่ะ น่าจะเป็นแบบน้ำจิ้มของตัวเอง โอ้ นี่คือน้ำจิ้มระดับแบบ
รีบไปหน่อย รีบบอกจบ
อร่อย อร่อยไม่อร่อยอยู่ที่น้ำจิ้มด้วยนะทุกคน ถ้าเกิดว่าเราปรุงน้ำจิ้มอร่อยอ่ะ คือจบเลยนะ แต่อันนี้จะเป็นน้ำจิ้มของที่เขาปรุงให้ ก็ใส่ถั่วเยอะหน่อย อันนี้จะเป็นเต้าหู้เงี้ย เขาปรุงให้อร่อยมากเลยอ่ะมันคือแบบเหมือนที่นั่งอยู่ที่จีนอ่ะของจีนหรือไต้หวันวะของจีนอย่าสงสัยเยอะทุกคนดูนะเนี่ย ไม่ต้องรีบกินนะคะทุกคนเพราะว่าเขาเป็นไม่ได้เป็นบุฟเฟ่ต์ทำนี้ ไม่ได้สนใจกล้องนี้เลย อือหืออร่อยมากโหทุกคนมันมันดีมาก
อะไรอ่ะ
มันคือฟองเต้าหู้ทอดใช่ไหมคะเฮ้ยแต่จริงๆนะพวกหม่าล่าพวกแบบจีนๆอะไรเงี้ยต้องกินแบบพวกเต้าหู้หรือว่าเป็นเนี่ยอย่างอันเนี้ยเต้าหู้ชีสอย่างเงี้ย คือมันแซ่บมากเลยอ่ะ อืมโหมีอีกไหมอ่ะ
อร่อยอ่ะ
ที่บอกว่าลิ้นชาไม่ได้หมายถึงความเผ็ดนะความร้อน จะบอกว่าถ้ามาแล้วไม่กินเส้นนี้คือพลาดนะคะเพราะว่าเห็นคนจีนกินบ่อยมากมันคือเส้นอะไร
เป็นเส้นบุกหม่าล่า
อ๋อเส้นบุกหม่าล่าอ๋อคนจีนชอบกินใช่ไหมคะเนี่ยอันนี้เอามาจากจีนเลยป่ะคะ
ใช่ใช่มาจากจีนเลย
โอ้ อืม
นะ
อืม
นิ่มไหม
มันนุ่มแล้วก็ที่ขาดไม่ได้คือเส้นเนี้ยถ้าจำไม่ผิดมันคือเส้นมันใช่ไหมคะ อืมอืมน้ำจิ้มคือจิ้มเพลินมากเลยอะ อืมทุกคนเนื้อมันดีมากเลยอะนะ นะ เดี๋ยวฝั่งนี้เหงาจิ้มนี้ อืมอย่างหม้อหนึ่งมีคนกินแพงสุดเท่าไหร่คะ
ประมาณเกือบเจ็ดร้อย
โอ้ เฮ้ยโอเคนะเขานั่งกี่ชั่วโมงคะเจ็ดร้อย
ก็ไม่จำกัดเวลาก็ประมาณชั่วโมงกว่า
อ๋อนั่ง อ๋อ
เจ็ดสอง
อันนี้ปิดกี่โมงนะคะ
ปิดเอ่อสี่ทุ่มอะค่ะ
โอ้ ชิวๆเลยเนาะคนจะเยอะสุดช่วงไหนคะ
ประมาณช่วงเย็นค่ะ
ช่วงแบบห้าโมงหกโมงอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ตอนเขาเลิกงานอะไร
อ๋อแต่ชิลเนาะแบบนั่งชิลๆหม้อเราเอง
นั่งชิวๆแล้วก็เปิดเพลงให้ฟังอะไร
อ๋อ ชิลเลยงั้น นี่จะเป็นสันคอนะคะ อืม ว้าวทุกคำเฮ้ยทุกคนเอาจริงอะข้อเสียของการเป็นอย่างเงี้ยคืออะไรปะมันเพลินเว้ยแบบพอเห็นแล้วมันแบบเอาดีปะวะหยิบดีปะวะอะไรอย่างเงี้ยแล้วเอาจริงบรรยากาศในร้านต้องเป็นแบบนี้ด้วยนะมันกันเองมากเลยเราทำแบบนี้ไหมสายพานแพงปะเออน่าสนุกนะ เราจะลองกินซุปนี้นะ อุ้ยอร่อยมากใครไม่กินเผ็ดอะกินกระดูกหมูได้นะ อือหืออร่อยเนาะอร่อยป่ะถามจริงถามจริง
อร่อยสิ
เข้าใจคำว่านี้ป่ะอยู่คนเดียวไม่เหงาเท่าสองคนอะมากินจริงๆ
เรากินตลอดแสดงว่าร้านนี้อร่อย
เฮ้ยแต่อร่อยจริงตอนแรกอะดูในรีวิวแล้วแบบไม่ได้อ่านนะแค่เห็นภาพก็คือแบบไม่ได้ไม่ได้ว้าวอะไรขนาดนั้นนึกว่าแบบเป็น
ใช่
feel บ้านๆอะไรเงี้ยแต่พอมาแล้วแบบเฮ้ยเข้าใจแล้วมันเด็ด อือหือไอ้เต้าหู้เนี่ยไม่กินไม่ได้จริงเหรอใส่แล้วเอาขึ้นเลยนะ บอกเลยว่าชุบอันนี้ชุบน้ำมันดีมาก คนเยอะมาก
แคทกินดิแคทกิน
อะไรนะ อ๋อ
อือหือ
ให้แคทกิน
ใครที่เป็นสาวกหม่าล่าคือแนะนำจริง อือหือ อร่อยมาก นี่ไส้เป็ด ไส้กรอกจีนเขาบอกอร่อยมาก อันนี้กินต้องให้สุกก่อนใช่ไหมคะ กินสดๆไม่ได้เนาะ
กินสดก็ได้นะคะลองลองชิมดูคำหนึ่งก็ได้หรือว่าต้มก็ได้
อืม หมู อืม มันกรุบๆอ่ะ อืมอร่อย โอเคทุกคนเดี๋ยวปิดท้ายด้วยอันนี้
กินได้แต่เมื่อคืนแล้วนะ อืม
อืม อร่อยมาก ในส่วนของน้ำนะคะ นี่ อันนี้คือน้ำหวังเหลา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 จี้
หวังเหล่าจี
หวังหวังเหลาจี นี่เลยเป็นอย่างนี้ คือถ้ามากินหม่าล่าต้องกินอันนี้เนาะ
ใช่ค่ะมันจะดับความเผ็ดอะไรร้อนอะไรอย่างนี้ได้ค่ะ
อ๋อ มันซ่าไหมคะ
ไม่ทราบค่ะ
โอเค อ่ะ ลองชิม เอ้ย มันจะเป็นอย่างนี้ โห สดชื่นมากอะ
นะ
feel เหมือนน้ำเก๊กฮวยเลยรู้ป่ะ
อร่อย
อร่อยไหม มันสดชื่นอะ
เหมือนหล่อห้างกล้วยอ่ะ
ใช่ค่ะมันเป็น
เหมือนทุกอย่างยกเว้นตัวมันเอง <laughs> มาตำกันนะคะโบจะบอกว่าร้านนี้คือ ถ้ามาแล้วไม่อร่อยคือแบบ คือคนที่กินพวกหม่าล่าจะรู้ว่า จะรู้ว่ามันเด็ดอะให้ลองลองมาแล้วกัน คือมันอร่อยอะทุกคนเข้าใจปะนี่ทุกคนน่ากินมากเลย ทุกคนมากินกันนะ จริงๆ
ใช่ใช่ตอนนี้เลยแบบต้มแป๊บเดียวก็ร้อนแต่ครั้งนี้
เป็นไงอร่อยปะ อร่อยจริงๆไหม
เมื่อวาน
จริงๆเลยนะ อันนี้คือนาทีระทึกใจนะคะ ก็คือว่า ไม้สีเหลืองก็คือห้าเอ้ยยี่สิบเอ้ย
ไม่สีเหลือง ยี่สิบ
อ๋อ ยี่สิบ
ยี่สิบมีสี่ไม้นะคะ
ค่ะ ยี่สิบมีสี่ไม้
สี่ไม้เป็นแปดสิบบาท
ของโบ๊ทเหรอ
เป็นห้าแปดเก้าค่ะ
ห้าแปดเก้ากินได้หมดด้วย
ห้าแปดเก้าค่ะ
เอ้ยสุด โอเคค่ะ แล้วก็รวมทั้งหมดได้เลยค่ะ
โอเค
อ่ะทุกคนและตอนนี้นะคะ เรียบร้อยค่าเสียหายของเราประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย หนึ่งพันสี่ร้อย กว่าบาท แต่ว่าเขาลดค่าน้ำให้เราด้วยก็คือเหมือนแถมค่าน้ำนะคะ ตอนนี้ก็คือเดี๋ยวกลับแล้ว แต่จะบอกว่าอร่อยมากเลยนะทุกคน ถ้าเกิดว่าใครชอบกินแบบพวกชาบูหม่าล่าอะไรอย่างเงี้ยแนะนำจริงๆอ๋อ สำหรับใครอยากกินนะคะ
เลย
ก็มาได้นะคะสำหรับสุกี้จินดา
ใช่ มาที่ได้แล้วก็มาจอดรถที่นี่ค่ะ อร่อยค่ะ อร่อย
สำหรับสุกี้จินดาสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ ใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะคะ
กดตะครับตะไคร้
หรือว่า
สับตะไคร้เยอะ
ชอบให้เราออกไป
ๆ
แบบว่าอยากให้เราออกไปข้างนอกนะคะ ก็อย่าลืมแนะนำได้นะว่าแบบร้านไหนอร่อยร้านไหนดีร้านไหนเลิศอะไรอย่างเงี้ยบอกได้สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เฮ้ยมามาปิดกล้องดิ นี่ปิดยังไงกล้องอะกล้องไง
ว้า
ไม่ใช่
ว้า
เอ้ยปิดเลยปิดไปเลยดิ เออ อุ้ยมาเก่งอะเนี่ย